สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับ เอ่อ ระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ของชาวราศีกุมมิถุนตุล ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีกุม คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีกุมท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้เนี่ยรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ไปดูคลิปนั้นแล้วก็จะมีวิธีการบอกว่าคุณโสดจริงหรือไม่โสดจริงนะครับ นะครับ อ่าถ้าเกิดท่านใดไปดูมาแล้วเนี่ยเนาะ แล้วรู้ว่าตัวเองโสดจริงแล้วมาดูคำทำนายกันต่อนะครับ มาดูเนาะว่าช่วงปัจจุบัน เจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยชาวกลุ่มคนโสดเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงปัจจุบันช่วงนี้รู้สึกว่าทำงานก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จได้รับชื่อเสียงดีแล้วครับ คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากที่คุณทำนะช่วงนี้แต่เรื่องความรักเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับนะ จริงๆมันก็มีคนชอบคุณแหละนะ แต่คนที่เข้ามาชอบคุณหรือคนเข้ามาวุ่นวายคุณในช่วงเนี้ย ในบางในบางบางคนเนาะไม่ใช่ทุกคนที่ที่เจอคนมาวุ่นวายมาชอบจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พวกเจ้าชู้พวกเหลือหาเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับชาวกลุ่มก็เลยไม่ค่อยเปิดใจเพราะคุณรู้แก้วอยู่แล้วมันคืออะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูน้องว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า พฤศจิกายน ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะ แต่จะมีชาวราศีกุมคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู แปดถึงสิบห้า พฤศจิกายนก่อนละกันช่วงนี้ชาวกุมคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ชาวกลุ่มคนโสดค่อนข้างอยากมีแฟนจังเลยเงียบเหงาจังเลยอ่ะทำไมไม่มีคนเข้ามาอยากเจอคนดีๆอ่ะนะคนไม่ไม่ดีไม่เหลือหาจะไม่เอาถึงจะมายุ่งบกไม่ดีไม่เหลือหาฉันก็ไม่เอานะไม่สนใจอยากเจอคนที่เข้ามาแล้วก็ อยู่ด้วยกันเติมเต็มความสุขดูแลกันนะคือคุณคุณคาดหวังความรักระยะยาวไม่ใช่คาดหวังความรักแบบฉาบฉวยนะครับเนาะช่วงนี้คุณแต่ว่าคุณก็ไม่ได้อะไรนะ ถึงคุณจะใจคาดหวังยังไงแต่ฉันก็ยังปกติอยู่ฉันก็ happy ภายนอกปกติร่าเริงมีความสุขทำงานมีความสุขนะครับเห็นใครเขามีแฟนมีความสุขก็ไม่ได้อิจฉาตาร้อนรู้สึกเอ้ยเออเนี่ยที่ฉันอยากได้อยากมีมันเป็นลักษณะนั้นเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่เออ เออสิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะกุมคนโสดช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเรื่องงานเจ้านายเร่งรัดมากๆเจ้านายบีบงานเจ้านายทำให้เร่งงานให้เราทำวุ่นวายหมดหรือเจอคนในครอบครัวมาวุ่นวายบังคับทำนู่นทำนี่ แต่คุณก็ทำให้เนาะนะครับก็ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวมากๆเลยในช่วงนี้ส่วนเรื่องความรักเนี่ย ค่อนข้างเงียบเหงามากๆยังนิ่งมากๆอยู่เลยนะครับนะยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เกิดขึ้นเลยคุณได้จะนั่งเบื่อๆเซ็งๆเหงาๆนะช่วงนี้ชาวกุมยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักเท่าไหร่นะครับ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีกุมไปแค่นี้เนาะชาวราศีกุมคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีมิถุนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับของชาวราศีเอ่อมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มิถุนายนถึงสิบสามกรกฎาคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวมิถุนคนโสดท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้นะคุณไปตรวจสอบความโสดแล้วคุณโสดจริงหรือเปล่าโดยการที่ไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ก่อนนะครับไปดูคลิปนั้นแล้วก็จะมีวิธีการบอกวิธีการดูว่าเออดูยังไงเนาะ สำหรับใครที่ไปตรวจสอบมาแล้วว่าตัวเองโสดจริงเนี่ยก็มาฟังคำทำนายกันต่อนะครับ มาดูเนาะในช่วงปัจจุบันเจ็ดพฤศจิกายนชาวมิถุนคนโสดเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มิถุนคนโสดค่อนข้างทำงานอะไรก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จแหละนะครับ บางท่านได้รับชื่อเสียงได้รับความนิยมชมชอบอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างรู้สึก เออเป็นไงล่ะฉันทำได้เห็นไหม <laughs> อะไรเงี้ยแอบภูมิใจตัวเองนิดๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้เรื่องความรักเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาเท่าไหร่นะช่วงนี้อยู่แบบเหงาๆแต่ใจคุณอะมองว่า พร้อมพร้อมเป็นคนที่ดีพร้อมเปิดใจให้คนให้คนเข้ามาและช่วงนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวราศีมิถุนคนโสดส่วนน้อยมากๆมันจะมีคนที่เออ มาพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นแต่มันยังไม่มีการสานต่อนะครับอันนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่มีนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมิถุนคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดูแปดถึงสิบห้าก่อนเนาะพฤศจิกายนช่วงนี้ชาวมิถุนคนโสดเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้แปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนช่วงนี้รู้สึกเหงาอยากมีคนเข้ามาเหมือนเดิมแหละนะเห็นใครมีคู่ก็อยากมีบ้างรู้สึกอยากมีใครมาเติมเต็มจังเลยแต่ช่วงนี้จะมีใครเข้ามา เออพอมีใครเข้ามาเขาก็ไม่ได้เข้ามาในเรื่องความรักมาเข้ามาเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องอื่นซะมากกว่ามันคนรู้สึกค่อนข้างอยากมีคนเข้ามาเติมเต็มจังเลยนะครับจริงๆอ่ะชาวมิถุนอาจจะไม่รู้ตัวมันจะมีคนที่ค่อนข้างไกลตัวคุณเองเขาแอบชอบคุณอยู่แต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลายอย่างด้วยโอกาสเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยที่จะเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นน่ะมาสานสัมพันธ์กับคุณได้นะ แล้วก็ระหว่างวันที่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยสิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนช่วงนี้รู้สึกหงุดหงิดเรื่องงานรู้สึกไม่ค่อยมีความ enjoy หรืออยากทำงานในไทยในช่วงนี้อยากไปเที่ยวอยากไปทำอะไรหาความสุขเพิ่มเติมซะมากกว่าในเรื่องความรักเนี่ยอืมมันเบื่อก็เลยอยากมีความรักนี่แหละนะ <laughs> พอมันเบื่อฟินๆก็อยากมีคนเข้ามาเติมเต็มมาแต่ค่อนข้างเงียบเหงาเลยอ่ะช่วงนี้คุณจะลองเปิดใจลองคุยกับใครเหมือนกันเนาะลองคุยลองไป เตาะเตาะคนนี้ฟิไปพูดคุยคนนี้ฟิแต่ว่ามันจะไม่สามารถสานต่อได้เท่าไหร่นะครับคุณคือคุณไปจีบจีบหรือไปต้อต้อหรือไป เอ่อไปสนใจผิดคนเนาะคนเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่แต่จริงๆคนที่สนใจคุณคุณไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่อเสียได้เหมือนกันนะ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีมิถุนมีแค่นี้นะครับ ชาวราศีมิถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีตุลนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีตุลนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีตุลคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้เนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้เนี่ยรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ไปตรวจสอบก่อนว่าคุณโสดจริงหรือยัง มันจะมีวิธีการดูอยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ตรวจสอบมาแล้วก็มาดูคำทำนายกันต่อเนาะ มาดูกันว่าช่วงปัจจุบัน เจ็ด พฤศจิกายน ชาวราศีตุลคนโสดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าทำงานหาเงินอย่างเดียวเลยนะครับ รู้สึกว่างานค่อนข้างมีเรื่องให้คุณต้องจัดการแก้ไขเยอะแยะหมดเลยนะ แต่ก็อยู่ในทางที่ค่อนข้างดีแหละ คุณจัดการได้แต่คุณจะค่อนข้างเบื่อในเรื่องของงานนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยคุณรู้สึกยัง มันก็อยากให้มีมันในลึกเรามองว่าใจลึกๆมันก็มีพร้อมที่จะเปิดใจเหมือนกันแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างเรื่องการงานการเงินเรื่องอื่นเนี่ยมันให้คุณน่ะต้องไปสนใจในสิ่งเหล่านั้นมากกว่านะครับไม่ไม่สามารถให้คุณไปโฟกัสได้เต็มที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า พฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเอ่อตุลคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะตุลคนโสด แปดถึงสิบห้า พฤศจิกายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้รู้สึกว่าเออมีเรื่องต้องตัดสินใจเยอะแยะเหมือนเรื่องทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็ไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าการตัดสินใจคุณนี้ทำอะไรช่วงนี้จะค่อนข้างไปในทิศทางที่ค่อนข้างถูกต้องนะครับส่วนเรื่องความรักคุณรู้สึกว่าเออไม่ต้องมีก็ได้อยู่นิ่งๆไปก่อนแหละถ้ามันจะมาก็มาเองนะไม่ดิ้นรนไม่ไขว่คว้าถ้าถึงเวลามันคงจะมาเองแหละนะแต่ในใจก็อยากให้มาไวๆเหมือนกันแต่ก็ตัวเองก็ไม่ได้ชาวตุลเขาก็ไม่ได้เปิดใจไม่ไม่ไม่ได้ดิ้นรนไม่ได้ดิ้นรนหานะพูดคำนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะสิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนโอ้ยยินดีด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวตุลคนโสด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันจะมีคนเข้ามานะ มันจะมีคนเข้ามาจีบคุณมาสนใจคุณมานู่นนี่นั่นคุณเลยอ่ะแล้วคุณจะค่อนข้างประหม่านิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะค่อนข้างเอ้ยดูดีถูกดูดีกว่า